สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และสำหรับวันนี้นะคะครูออยจะมาให้ความรู้นักเรียนนะลูกในเรื่องของสารอาหารนะคะแล้วก็ธงโภชนาการนักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับสารอาหารนะคะก็คือสารเคมีที่อยู่ในอาหารโดยร่างกายของเรานะคะจะนำไปใช้ประโยชน์ในกระบวนการต่างๆของร่างกายเพื่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตค่ะโดยเรานะคะสามารถแบ่งสารอาหารนะคะออกเป็นหกประเภทได้แก่หนึ่งคือคาร์โบไฮเดรตสองคือโปรตีนสามคือไขมันสี่คือวิตามินห้าคือเกลือแร่และหกนะคะคือน้ำนั่นเองค่ะจะเห็นว่าสารอาหารที่ถูกแบ่งเป็นหกประเภทนะคะจะมีชื่อที่คุ้นหูเพราะว่าเราเคยเรียนมาแล้วในอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองค่ะซึ่งสารอาหารนะคะเรายังสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มจากหกประเภทเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือสารอาหารที่ให้พลังงานกับสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานค่ะโดยสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะก็จะมีโปรตีนมีไขมันแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตค่ะส่วนสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะก็จะมีวิตามินมีเกลือแร่แล้วก็มีน้ำนั่นเองค่ะสารอาหารนะคะถึงแม้ว่าจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มให้พลังงานกับกลุ่มไม่ให้พลังงานแต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่ต้องการนะคะเราต้องการครบทั้งหกประเภทเลยลูกเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าหกประเภทนั้นเขาให้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะดังตารางนี้เลยนะคะเริ่มที่คาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตนะคะเราจะพบในข้าวแป้งน้ำตาลเผือกแล้วก็มันโดยคาร์โบไฮเดรตนะคะจะให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเราในเรื่องของให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองค่ะถัดมานะคะคือโปรตีนโดยโปรตีนจะพบในเนื้อสัตว์นะคะนมแล้วก็ถั่วเป็นต้นค่ะโดยประโยชน์ของโปรตีนก็คือจะทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตนะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ให้พลังงานแก่ร่างกายนั่นเองค่ะถัดมานะคะคือไขมันไขมันจะพบทั้งไขมันที่ได้จากพืชแล้วก็ไขมันที่เราได้จากสัตว์นั่นเองค่ะซึ่งประโยชน์ของไขมันนะคะคือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายให้พลังงานแล้วก็ช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของวิตามิน วิตามินเราจะพบในผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ซึ่งวิตามินจะช่วยให้อวัยวะต่างๆของร่างกายเราทำงานได้อย่างปกติ และนอกจากนี้นะคะ วิตามินช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายค่ะ ถัดมานะคะคือเกลือแร่ สำหรับเกลือแร่นะคะ เราจะพบในผักทุกชนิดค่ะ ซึ่งเกลือแร่นะคะ ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างปกติ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายค่ะ สุดท้ายนะคะคือน้ำ น้ำประโยชน์ก็คือช่วยในการนำของเสียออกจากร่างกาย แล้วก็ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายเรานั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสารอาหารนะคะ ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีในอาหาร ร่างกายนั้นนำมาใช้ในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต ถึงแม้ว่าจะแบ่งออกเป็น หก ประเภท ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็น้ำนะคะ แต่ละอย่างนั้นร่างกายของเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยนะลูกนะ เพราะว่าถ้าขาดไปร่างกายของเรานะคะ จะทำงานได้ไม่เป็นปกตินั่นเองค่ะ ถัดมานะคะคือธงโภชนาการสำหรับธงโภชนาการนะคะ เราได้ทำในกิจกรรมอย.น้อยไปแล้ว ซึ่งธงโภชนาการเป็นการแบ่งนะคะว่าในแต่ละวันนั้นเราจำเป็นจะต้องรับประทานอะไรบ้างนะคะ พูดง่ายๆคือธงโภชนาการเป็นแนวทางในการรับประทานอาหารเพื่อให้ตรงกับความต้องการของร่างกายเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะยังสอดคล้องกับอาหารหลักห้าหมู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ซึ่งสไลด์นี้นะคะ จะแสดงปริมาณอาหารที่เด็กไทยควรบริโภคนะคะ หรือกินในหนึ่งวันนะลูกนะ ก็จะแบ่งธงออกเป็นห้าชั้นนะคะ เริ่มจากด้านล่างก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรต ก็คือข้าวกับแป้งเนี่ยเราก็ควรจะรับประทานต่อวันนะลูก แปดถึงสิบสอง ทัพพีนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของผลไม้กับผักนะคะ ผลไม้เนี่ยอาจจะเป็นวันละ สามถึงห้า ส่วน ผักจะเป็นวันละ สี่ถึงหก ทัพพีนะคะ ส่วนเนื้อสัตว์จะเป็นวันละ หกถึงสิบสอง ช้อนต่อการกินข้าว แต่ถ้าเป็นนมนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ในส่วนของน้ำตาล น้ำมัน เกลือก็คือวันละน้อยๆนะลูกนะ นี่คือตัวอย่างนะคะของปริมาณอาหารที่เด็กไทยต้องได้รับในหนึ่งวันนะคะ ถัดมาคุณครูอยากจะเสริมเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ เราเรียกว่าหลักโภชนบัญญัตินะคะ พูดง่ายๆคือข้อแนะนำในการกินหรือการรับประทานอาหารให้ถูกต้อง โดยจะมีทั้งหมด เก้า ข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แล้วก็แต่ละหมู่นั้นให้มีความหลากหลายนั่นเองค่ะ สองนะคะ รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก สาม รับประทานพืช ผักและผลไม้เป็นประจำนะคะ สี่ รับประทานปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่แล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ สำหรับข้อห้าคือ ดื่มน้ำให้เหมาะสมตามวัย หก คือรับประทานที่มีไขมันแต่พอควร เจ็ด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานจัดและเค็มจัดนะคะ แปด รับประทานอาหารที่ปราศจากสิ่งปนเปื้อน และสุดท้ายข้อที่เก้าคือ งดและลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าเราปฏิบัติได้ครบตาม เก้า ข้อตามคำแนะนำของหลักโภชนาบัญญัตินะคะ นักเรียนก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงเติบโตตามวัยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนในเรื่องของสารอาหารนะลูกนะ ว่าสารอาหารนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ประเภท และถ้าแบ่งเป็นสองกลุ่มจะแบ่งจากอะไรบ้างนะคะ ลองไปทบทวนดู และสำคัญคือจะต้องรู้ว่าสารอาหารแต่ละอย่างนั้นให้ประโยชน์อะไรแก่ร่างกายเรานะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ